พระเอกดังขึ้นแท่น CEO เปิดบริษัทเอง หลังนาดาวประกาศปิดตัว พระเอกสุดหล่อต่อ ธนภพ ลีรัตนขจร ยอมรับว่าใจหายเหมือนกัน หลังทราบข่าวว่านาดาวบางกอกประกาศปิดตัวยุติทุกบทบาท แต่เจ้าตัวเผยว่าก็ต้องโตขึ้น ไม่แปลกถ้าเราต้องเริ่มเดินด้วยสองเท้าเราเอง ส่วนจากนี้จะไปไหนต่อ ยังไม่ได้ตัดสินใจฟันธงว่าจะเอายังไง ยังเปิดโอกาสให้ตัวเองคิดทบทวนว่าเราจะจัดการตัวเองยังไง และล่าสุดมีรายงานว่าต่อ ธนภพได้ก้าวขึ้นแท่นเป็น CEO เปิดบริษัทดูแลศิลปินเป็นของตัวเองแล้ว พร้อมมีโปรเจกต์โกอินเตอร์เร็วๆนี้ด้วย ตอนนี้คือแค่จัดการงานของตัวเองไปก่อน ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคำตอบที่ออกมาที่เราทำสิ่งนี้ว่าเราจะอยากดูแลคนอื่นหรือเปล่า เพราะจุดเริ่มต้นเราแค่อยากดูแลตัวเอง มันก็เลยเกิดเป็นบริษัทนี้ขึ้นมา ไม่ได้เปลี่ยนระบบการดูแล หมายถึงเรายังให้สิทธิ์ในการตัดสินใจ ไม่ใช่แค่เราคนเดียว ตอนนี้สนุกเพราะได้คุยกับทีมเยอะขึ้น